ให้ละกันเนาะรับรองสวยถูกใจแน่นอน รับรองสวยถูกใจแน่นอนมีหลากหลายเฉดสีมากๆ มีหลากหลายเฉดสีมากๆคุณลูกค้าขาเดี๋ยวแถมไปให้เดี๋ยวเลือกแถมไปให้นะคะ คุณพี่ขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขาถ้าชอบเนื้อผ้านุ่มๆนะ รุ่นนี้ดีค่ะ เป็นผ้าฝ้ายสไลด์ด้วยผ้าฝ้ายสไลด์นะคะ คุณลูกค้าขามีนะทำไมเรียกว่าผ้าฝ้ายสไลด์จะมีเฉดสีมากกว่าสามเฉดสีค่ะคุณลูกค้าค่ะอันนี้จะเป็นสีม่วง สีม่วงลายดอกแก้ว สีม่วงลายดอกแก้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขออนุญาตเปิดให้ดูค่ะ เปิดให้ดูเต็มๆผืนแบบนี้ได้เลยดูด้านในด้วย ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านในสีจะอ่อนกว่าด้านนอกนะคะ ถ้าเป็นผ้ามัดหมี่นะคะ ทอเครื่องสามตะกอนะ คุณลูกค้าคะด้านในนะคะ สีจะอ่อนกว่าด้านนอกเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในตอนนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะ เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาท แล้วเหมือนที่นุ่มบอก นุ่มมีผ้าถุงสวยๆแถมให้ด้วย นุ่มมีผ้าถุงสวยๆแถมให้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สั่งซื้อสองผืนก็แถมผ้าถุงลายดอกไม้ให้สองผืนเลยโอเคนะ แต่ถ้าวันนี้คุณพี่จ๋า ผ้าไทยลายดอกแก้ว หรือว่าผ้าไทยลายอื่นๆที่คุณลูกค้าทราบนะคะ อย่างเช่นลายขอนะคะ คุณลูกค้าคะลายขอหรือว่าอะไรอะลายมันมีอีกหลายลายเลยอะมีลายลิซ่าใช่ไหมลายเกสรนู่นนี่นั่นคุณพี่จ๋าคุณพี่ซื้อสามชิ้นนะสามชิ้นคะลายคะสีได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสามชิ้นคุณลูกค้าขา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ สองพันเจ็ดสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆ เหลือเพียงแค่สามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ นี่เลยค่ะกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีหนึ่งใบด้วย สีดำกับสีน้ำตาลเลือกได้เลย สีดำกับสีน้ำตาลเลือกได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะเนาะโอเคไหมเผื่อคุณลูกค้านะคะ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากหรือว่านะคะ จะซื้อนะคะไปตัดผ้าถุงจะไปตัดกระโปรงแบบเนี้ยตัดไว้เลยคุณพี่เพราะว่าเดี๋ยวก็เป็นช่วงหน้างานด้วยใช่ไหมเดี๋ยวก็จะเป็นงานแต่งด้วยงานแต่งงานบุญนะคะ เยอะเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้านะตัดติดตู้ไว้วันไหนได้ใช้วันไหนได้ใส่เราก็จะได้มีใส่แบบสวยๆเป็นของเราเองด้วยนะคะคุณลูกค้านะไม่ต้องไปหาเช่าอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ เรามีผ้าถุงผ้าไทยติดตู้ไว้วันไหนนะคะ ที่เขาแบบว่าเป็นธีมผ้าไทยเนาะคุณลูกค้าคะเป็นธีมผ้าไทยที่ต้องใส่ออกงานแบบนี้คุณลูกค้าก็จะได้มีนะผืนนี้สีเหลืองจ้ะผืนนี้สีเหลืองลายดอกแก้วผืนนี้สีเหลืองลายดอกแก้วที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้ เป็นผ้าไทยลายดอกแก้ว ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอเครื่องสามตะกอลายดอกแก้วผืนนี้สีเหลืองค่ะขออนุญาตเปิดให้ดูให้ดูให้ชม ขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมเต็มเต็มผืนแบบนี้ค่ะ ดูด้านในด้วย ให้ดูให้ชมได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ